ค่อยศึกษา ค่อยเรียนรู้ แต่ละโตมันก็บ่คือกันพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมของสัตว์ป่าเนาะ ที่มาจากธรรมชาติ ก็สามารถเข้าใกล้เฮาระยะเมตรหนึ่งนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นค่อนข้างจะอ่อนโยนอยู่ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ทันรู้จักพฤติกรรมเพิ่นเนาะ มันก็เลยค่อนข้างจะหาเก็บภาพยากหน่อยหนึ่งพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นคือโตเจ้าตุ้ยนุ้ยนั่น มาเห็นสภาพแบบนี้เพิ่นสิแล่นเข้ามาหาเลยพี่น้อง เพิ่นสิแล่นเข้ามากิน แล่นเข้ามาหาจนคุ้งนะ เพิ่นสิบ่ค่อยขี้ย้าน อันนี้รู้สึกว่าเป็นค่อนข้างจะขี้ย้าน ระหวาดระแวงนะพี่น้อง ก็เป็นธรรมดา ค่อยเรียนรู้ ค่อยศึกษาพฤติกรรมเพิ่นไป ตามนำหาเจ้าตุ้ยนุ้ยนั้น ซึ่งอยู่รอบๆก็ค่อนข้างจะหลายอยู่พี่น้อง ลงค่อนข้างจะถือว่าหลายอยู่ แต่ว่าเข้าใกล้บ่ได้ เป็นบางจุ เป็นบางกลุ่มนะพี่น้อง บางกลุ่มที่เพิ่นเคยคุ้นเคยนำคนน่ะ ส่ำนี้บ่ได้ย้านพี่น้อง เพิ่นบ่ย้าน เพิ่นสิแล่นเข้ามาหาเลย ก็ยังบ่ถือว่าหลายปานใดลง บางมื้อลงนี่ กลุ่มหนึ่งเป็น 10 ครับ ไล่กวนกัน ไล่กัดกันอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ลงอยู่ แต่ว่าจุละสองสามโต เบิ่ง <laughs> นั่งกิน ตาแป๋วเลยพี่น้อง ถ้าเกิดให้ความใกล้ชิดมาเล่นอยู่คู่มื้อคู่มื้อ เพิ่นก็อาจสิคุ้นเคยคือเจ้าตุ้ยนุ้ยอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้บ่แม่น เป็นสายตาบ่ หรือว่าพฤติกรรมแตกต่างกันกับตุ้ยนุ้ยหลายครับ แต่ก็อ่อนโยน เบิ่งสายตาอ่อนโยนอยู่ แฮ่งเข้าใกล้ แฮ่งใกล้ชิด แฮ่งคึดฮอดพี่น้อง อยากมาเล่น อยากมาศึกษานะ เดี๋ยวหมู่ <laughs> มาแล้ว เขามากวนแล้ว เอ้า เพิ่นน่ะบ่เห็นฮอดอาหาร แล่นมาหาเขาซื่อ <laughs> เอ้ย บ่ได้กินแหละ อ้อ นึกว่าสิบ่เห็น ผมก็บ่อยากขยับพี่น้อง เพราะว่าได้นั่งแล้ว ถ้าเกิดเฮาขยับดุหลายเพิ่นก็ขี้ย้าน อย่ากัดกันเด้อ เว้าแฮงก็บ่ได้ <laughs> สงสัยแต่โตเมื่อกี้นี่ โตที่พ้อหว่างหนึ่งนี่พี่น้อง ว่ามันเจ้าตุ้ยนุ้ย แต่ว่าเพิ่นคือบ่กล้าเข้าใกล้ แต่ว่าของโตใหญ่พี่น้องตัวนั้น ขึ้นทางกกไม้บ่ยอมลงเลยนะ เพิ่นจะกัดกันนะพี่น้อง หวงอาหารก็เป็นธรรมดาเนาะ <laughs> แล่นออกแล่นเข้า เอ้า มานั่งกินหยังอยู่ใกล้ๆ นี่ก็ได้ ขยับกล้องบ่ได้พี่น้อง มานั่งอยู่ทางข้างผมนี่ตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดผมขยับจับเคลื่อนกล้อง ย้านเพิ่นหนีนะ เพราะเพิ่นกำลังใกล้ เพิ่นกำลังเข้ามา ถ้าเกิดเป็นสีมนๆ นี่ค่อนข้างจะจับภาพง่ายหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นอ่อนโยนอยู่ เพิ่นบ่ค่อยย้านปานใดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีดำนี่ เฮาขยับแทบสิบ่ได้ครับ ติงหน่อยหนึ่งนี่เพิ่นสิหนีเลยนะ เอ้า เพิ่นลอยมาทางหลังแนวใดนี่ เอ้า เอ้า อย่ากัดกันไหม เพิ่นอยากแย่งอาหารกันนะ ธรรมดาเนาะ <laughs> เรื่องสายตา สายตาเพิ่นเหลียวเบิ่งหมู่เพิ่น ย้านหมู่มาแย่งอาหาร ว่าแล้วไล่ตีเขาอีกแล้ว หวงอาหารพี่น้อง <laughs> อยากกินผู้เดียว อ๋อ ขี้ดื้อเว้ย ผม บ่แม่น นึกว่าตุ้ยนุ้ย บ่แม่นครับ อันนี้หัวแดง สีหม่นนี่ตัวหัวแดง บ่แม่น หรือว่าแนวใด ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย บ่แม่นพี่น้อง แม่นตุ้ยนุ้ยแล่นเข้ามาเลยเด้ <laughs> อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็บ่ย้านไผอีก ก็แม่นตุ้ยนุ้ยนะ แบ่งปันกันกินแหม เดี๋ยวนั่งกินผู้เดียวงอบๆ อยู่บัดนี้ คิดฮอดแต่ตุ้ยนุ้ยพี่น้องเอ้ย หาบ่เห็นจักสิเฮ็ดแนวใด กินเป็นตาแซ่บแท้อันนี้ก็ได้ สายตาค่อนข้างจะอ่อนโยนอยู่พี่น้อง คันได้มาเล่นเรื่อยๆ คือมาคลุกคลีกับ อ้าว ไปตีเขาอิหยังน่ะ คันได้มาคลุกคลีคือเจ้าตุ้ยนุ้ยก็อาจจะคุ้นอยู่นี่ เพราะว่าสายตาเพิ่นบ่ สายตาบ่ขี้ระแวงนะ สายตาอ่อนโยนคล้ายๆ ตุ้ยนุ้ยอยู่ ก็น่ารักดีพี่น้อง ตุปุอยู่ เออ <laughs> แบ่งกันกินไหม แบ่งปันกันกิน เดี๋ยวเบาเดี๋ยวยังมามองหน้าเฮาอีก <laughs> ทั่วเป็นกำเลยสินั่งกินผู้เดียวจนหมด บ่ปันหมู่กิน ปันหมู่กินแล้ว โยนไปให้หมู่ดู <laughs> ฮะ ตัวสีดำมาแล้ว บ่กล้าเข้ามาครับ สีดำค่อนข้างจะขี้ย้าน เออ แม่นบ่นี่ เดี๋ยวผมเห็นแล้ว ผมมองเห็นแล้วพี่น้อง ผมมองเห็นแล้ว ผมมองเห็นแล้ว ตุ้ยนุ้ยข่อย <laughs> เออ ตุ้ยนุ้ย มาแล้วครับพี่น้อง เออ เห็นแล้วบัดนี้ ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย เอ้า เออ พระเอกก็มาแล้ว พระเอกก็มาแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดีใจเด้ บ่เห็นตั้งโดน จะไปไสมา โอ้ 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 เดี๋ยวพี่น้อง ผมสิเอาให้เบิ่ง ความน่ารักของเพิ่น อ้าย อุ่นใจพี่น้อง พ้อแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง ว่าอยู่เพิ่นหายไปไส นึกว่าเพิ่นคลอดลูก แต่บ่แม่นพี่น้อง ยังอ้วนคือเก่าอยู่ เพียงแต่ว่าพฤติกรรมเพิ่นเปลี่ยนไปหน่อยหนึ่ง เบิ่งสายตาเพิ่นเหลียวเบิ่งผม โอ้ย มีแฮงเด้พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ตุ้ยนุ้ย มาแล้วนี่ ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย <laughs> จะไปไสมา คือบ่เห็นตั้งโดน ติดผู้สาวบ่ เอ้ย คิดฮอดแฮง อันนี้มาเอาถั่วแล้วนี่เด้อ เฮ้ย เอาถั่วเด้อ อยากขี้ระแวงอยู่ครับ มาเที่ยวนี่ แต่ว่า โอ้ย คิดฮอดเด้ มันก็เห็นพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย ดีใจ ดีใจพี่น้อง ตุ้ยนุ้ย ทักทายพี่น้องดูนี่ แล้วพี่น้องถามหาอยู่นี่ โอ้ย เจ้าไปไสมา สวัสดีครับมึงดู โอ้ พี่น้องดีใจ ดีใจ ใจสั่นเบิดผมก็ได้ คุ้มค่าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาเห็น บ่เห็นเพิ่นเกือบ 2 อาทิตย์ เอ้า ทักทายสบายดีพี่น้องมึงดูนี่ อย่าสะฟ้าวตะกินได้ไหม หมู่เพิ่นย้านน่ะหนีเบิดเด้อครับ อ้าย แต่สิอ่อน ยังงามคือเก่าอยู่ ตุ้ยนุ้ยเอ้ย ทักทายพี่น้องมึงดู แล้วจะกินงับๆ อยู่บัดนี้ <laughs> โอ้ย ว่าอยู่เพิ่นไปไส ไปไส ผมก็คิดฮอด เกือบครึ่งเดือนพี่น้องบ่เห็นเพิ่นน่ะ เออ เอ้า พฤติกรรมเพิ่นสิส่ำนี่นะพี่น้อง ขนาดผมเว้าดังๆ นี่ก็บ่ย้านเด้ โอ้ย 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 คิดฮอดแล้ว คิดฮอดตุ้ยนุ้ยบัดนี้ หันหน้ามาดู เอ้า อย่าขี้ระแวงกว่าเก่าหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ดีใจ ดีใจ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ผมคิด ผมย้านเพิ่นแล่นออกไปนำทางรถหั้นน่ะ ย้านรถเหยียบเพิ่น เพราะเพิ่นอ้วน เพิ่นอ้วน เพิ่นใหญ่แฮงน่ะ เออ ตุ้ยนุ้ย บ่ปากบ่เว้าบ่ติงเด้เนาะ เสียงเพิ่นขู่พี่น้อง <laughs> ไล่ตีเขาเลย เพิ่นขู่เขานะ พฤติกรรมเพิ่น เพิ่นบ่อยากให้เขาเข้ามาใกล้ เพิ่นข่มขู่เขา อ๋อ ไปตีเขาอีกแล้ว อย่าดื้อไหมเฮ้ย นั่งอยู่ข้างผม โอ้ย ดีใจพี่น้อง ดีใจ ดีใจ อุ่นใจ เอ้ย อย่าดื้อ มึงเพิ่นตีเขา <laughs> อยากเก่งอยู่เด้เพิ่นนี่ บ่ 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 เข้ามา พุ้น อาหารอยู่ เอ้า อยากขี้ระแวงหน่อยหนึ่งอยู่ กลับมาเที่ยวนี้ ธรรมดาเนาะครับ เพิ่นบ่เห็นโดน เสียงเพิ่นขู่เขาพี่น้อง พู้น <laughs> เพิ่นขู่เขาพี่น้อง เพิ่นอยากไล่ตีเขาเนี่ย ย้านเขาเข้ามาใกล้ เสียงคางงึ่งๆ อยู่ <laughs> นี่แหละครับ ความน่ารักก็ เอ้า อย่าไปตีเขา เออ คือโหดแท้ นักเลงขนาด ผู้ไล่ตีเขาพี่น้อง <laughs> เออ เก่ง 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 กินแล้ว มากินแล้ว อย่าสิดื้อแม่เฮ้ย ผมสิพยายามเก็บภาพความน่ารักเพิ่นครับ สิพยายามซูมให้เบิ่ง ใกล้หลายมันก็ อ๋อ ไปตีเขาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เจ้าอยู่ก็อย่าดื้อได้ไหมเฮ้ย ปันหมู่กินนำ ซึ่งอยู่ด้านข้างผมก็หว่านไว้ให้เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเห็นตุ้ยนุ้ยอยู่นี่ อาหารมันนั่นเนาะ ขนาดหว่านไปก็ยังสิไปหยาดเขาอยู่ หว่านให้ตัวอื่นกินนำพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเดี๋ยวสิหวงกินผู้เดียวอยู่ <laughs> บ่ บ่ดื้อ มานั่งกินอยู่นี่นะ อ้าย หายคิดฮอดพี่น้อง โอเคเนาะครับ สิได้ขอจบภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวผมสิเอาอาหารให้เพิ่นอีกก่อน ดีใจ ดีใจพี่น้อง ขอบคุณที่พี่น้องที่มานำติดตามเป็นกำลังใจให้ กลับมาแล้วครับ ตุ้ยนุ้ยกลับมาแล้ว ดีใจ ดีใจพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเอาเม็ดถั่วอยู่รถมาอีกก่อน เอามาให้เพิ่นกิน ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตาม ตุ้ยนุ้ยกลับมาแล้วครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย